สาวกคนเกิดปีมะโรง ปีจอ และปีกุน ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือน อะไร ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูพร้อมรวยปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงวันนี้อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ ฤาษีเปิดกรรมมาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณใครที่เป็นสายสะสมไพ่ใครที่เป็นสายลูกหลานบรมครูองค์ปู่ฤาษีอยากบูชาไพ่อยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไป ตั้งจิตนิ่งๆ เรื่องการงานไพ่ขึ้นมาเลยว่าได้เปรียบในพื้นดวงชะตาเร่งสร้างบุญสร้างกุศล อย่าได้ขาดเติมบุญเติมวาสนามีโอกาสผลบุญนำพาให้ตัวคุณประสบความสำเร็จเรียกผ้าบุญพาวาสนาส่ง ตัวคุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ทำบุญด้วย ค่าน้ำ ต่อน้ำต่อไฟใส่บาตรสวดมนต์เจริญภาวนาตัวคุณเป็นคนใจบุญใจกุศลชอบทำบุญชอบทำทานผลบุญนำพาให้ตัวคุณมีการเงินอุดมสมบูรณ์และการงานที่ประสบความสำเร็จ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าโสรสมงคลบุญเก่าวาสนาเก่าสิ่งดีๆได้ทรัพย์ได้โชคได้มีเกณฑ์ได้มรดกตกทอดตัวคุณเองจะได้ความสำเร็จจากบารมีเก่าบุญวาสนาเก่าดังนั้นอาจารย์ก็แนะนำว่าก็ควรจะเสริมบุญนะครับเติมบารมีมีสิ่งดีๆไว้ปกป้องมีสิ่งดีๆไว้คุ้มครอง เรื่อง การเงิน ขึ้นมาเลยว่าพระอาทิตย์ตัวคุณเองจะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณเองค่อนข้างใจใหญ่นะครับใจสปอร์ตต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายไว้บ้างนะครับกระเป๋าร้อนหนักทีเดียวเพราะว่าตัวคุณเห็นใครเดือดร้อนก็จะช่วยเหลือไปหมดนะอาจจะทำให้ตัวเองลำบากได้นะครับดูดีๆนะเพราะกระเป๋าร้อนนะครับเป็นหัวหน้าเขานะครับคนได้ไพ่พระอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นคนที่คอยดูแลทุกคนรอบข้าง ให้ขึ้นมาว่าราศีธนูนะราศีธนูสำหรับเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเรื่องของความสำเร็จอุดมสมบูรณ์นะแสดงว่าตัวคุณนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์รับโชคในเรื่องการเงินนะครับแล้วก็มีการที่จะเดินทางไกลนะครับเพื่อจะติดต่อเรื่องของการเงินหรือหลายคนนะครับจะไปเรียนต่อต่างประเทศได้ด้วยนะครับในตรงนี้นะ เรื่องความรักนะครับให้ขึ้นว่าขยันนะครับก็ตัวคุณเองนะครับอย่าทำแต่งานหาแต่เงินนะครับให้ขยันนะครับ ขยัน ดูแลนะครับขยันเอาใจใส่รวมถึงขยันทำการบ้านด้วยนะครับเพื่อสิ่งดีๆนะครับจะมีขึ้นนะครับระหว่างความรักของทั้งสองฝ่าย ไพ่ขึ้นมาว่าเศษเงินในในเรื่องของความรักนะครับบางครั้งเนี่ยเราอย่าไปหวัง อะไรที่มากมายนะครับการอยู่ร่วมกันการได้สะสมนะครับความดีงามหรือสะสมทีละเล็กทีละน้อยนะครับถึงแม้ว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะได้ไม่ได้สร้างอะไรที่มากมายแต่เราสามารถที่จะค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะครับไม่ได้ว่า จะถูกรางวัลใหญ่ๆอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าตัวคุณนะฮะและคู่ครองนะครับค่อยๆเก็บหอมรอมริบสิ่งดีๆสิ่งต่างๆจะบังเกิดนะครับแต่ว่าในช่วงนี้แนะนำว่านะครับอย่าเพิ่งทำอะไรที่มัน เกินตัวนะครับหรือว่าทำอะไรที่แบบซื้อของใหญ่ๆอะไรต่างๆครับมันจะมีปัญหาได้นะครับในการที่อาจจะเงินขาดมืออะไรต่างๆนะครับในการที่จะสร้างครอบครัวหรือสร้างบ้านหลังใหญ่ขึ้นต้องระมัดระวัง ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรนะครับในช่วงนี้นะครับมีหลายคนนะครับที่มีความผิดหวังมีความทุกข์ใจนะครับมันก็เป็นธรรมดานะครับที่ เมื่อทำไปแล้วนะครับมันก็จะมีปัญหาเราก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์นะครับอย่าไป เดือดเนื้อร้อนใจนะครับหรือน้อยอกน้อยใจนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นบทเรียนในการที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับแล้วก็เราเอาบทเรียนนี้นะครับไปทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ในอนาคต คำแนะนำนะครับโอ้นะครับขึ้นมาว่าลาภะนะครับตัดสระอะออกก็เป็นลาภผลนะครับ คนทั้ง สี่นักกษัตริย์นี้สามนักกษัตริย์นี้นะครับก็มีเกณฑ์โชคลาภนะครับเข้ามานะครับสามารถที่จะมีโชคมีลาภมีมิตรภาพสิ่งดีๆเกิดขึ้นรวมถึงตัวคุณเองนะจะได้ไปช่วยงานจิตอาสาช่วยเหลือสังคมทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมและสิ่งดีๆก็จะกลับมาตอบแทนตัวคุณเอง เลขปาฏิหาริย์ของตัวคุณนะครับได้แก่ อีกเลขหนึ่งนะ ใครเห็น เลขปาฏิหาริย์แล้วนะครับก็พิมพ์อวยพรตัวคุณใต้โพสต์ได้เลยนะครับว่า หนูพร้อมรวยปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ต้นไม้มงคลที่อาจารย์แนะนำเลยนะครับคือต้นส้มตัวคุณถ้าเกิดว่าตัวคุณปีชงหรือฐานดวงชะตามีอุปสรรคมีปัญหาการเงินไม่มั่นคง แนะนำบูชาต้นส้มหนุนดวงชะตาหนุนวาสนาหนุนบารมี ต้นส้มมงคล ทำไมคนเราเอาส้มถวาย หรือ เอาส้มแก้ปีชง ส้มหมายถึงความมั่นคง มั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์และมีกินมีใช้โดยไม่ขาดแคลน อยาก ได้ความสำเร็จ อยากได้โชคได้ลาภอยากวางไว้หน้าร้านเพื่อให้ลูกค้าเข้า อยากให้ร้านตัวคุณ อยากให้เงินเข้า อยากให้การงานตัวคุณมั่นคงแนะนำบูชาต้นส้มมงคล บูชา ต้นส้ม ลงอักขระเลขยันต์ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว ปกติสี่เก้าเก้าอาจารย์จัดโปร สี่สี่เก้าเท่านั้น กดจิ้มเข้าไปบูชาโดยด่วน บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุดอาจารย์แนะนำ บูชาสาลิกาลิ้นทองมีน้ำมันจันว่าน ยันอักขระณเมตตาบูชาสี่สี่เก้าทำพิธีแล้ว สาลิกาลิ้นทองเน้นการพูดการเจรจา การพูดเจรจาเป็นทรัพย์ กระดกลิ้นได้เงินพูดอะไรคนรักพูดอะไรคนหลงพูดอะไรมีเสน่ห์จันว่านเรียกทรัพย์ เรียกการเงิน เรียกการค้าขาย เรียกคนอุปถัมภ์ พูดแล้วได้ทรัพย์พูดแล้วได้การเงินพูดแล้วได้คนอุปถัมภ์ พูดแล้ว ได้สิ่งดีๆ ปกติสี่เก้าเก้าจัดโปรสี่สี่เก้าเท่านั้นสาลิกาลิ้นทอง เหมาะกับตัวคุณมากๆตัวคุณบางทีก็ปากตรงปากแรง บางทีตัวคุณก็หงุดหงิดหุนหันพลันแล่นได้ง่าย แนะนำตัวคุณมีสาลิกาลิ้นทอง เพื่อเน้นการพูดการเจรจา หนุนดวงชะตา พูดแล้วแฟนรัก พูดแล้วแฟนหลง พูดแล้วมีเสน่ห์จันว่าน ใครที่ดวงตกยกมือขึ้น ใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิต แนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามัน ยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชง ฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ ความรักเป็นทุกข์ ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวา อาจารย์จะเอายันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมาก แนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี หนุนนำดวงชะตาตัวคุณ กดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้า หนุนนำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม ตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ หกเก้าเก้า สามสิบนาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์ รักโชค มีความสำเร็จทุกประการ